班长上课。
大家起立。
老师好。同学们好，请坐。谢谢老师。โอเค เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เปิดเทอมวันแรก ตื่นกันหรือยังเอ่ย อ่ะโอเค ในเมื่อเราเปิดเทอมวันแรก เราจะมี step เล็กๆมาให้เล่นก่อนที่เราจะเข้าเรียนกัน อ่า step แรก ถ้าได้ยินคำว่า下雨เรียนหรือยังคำว่า下雨เรียนแปลว่าอะไรจำได้ไหมคะ อ่าถ้าได้ยินคำว่า下雨ให้ทำอย่างนี้สองรอบ อ่ะลองสิ下雨อ่ะแล้วถ้าได้ยินคำว่า拍手ให้ปรบมือสองครั้ง อ่ะ拍手下雨拍手โอเคนะอ่ะ step นี้จะได้เจอในห้องบ่อยๆ ในเทอมนี้นะคะอ่ะโอเค เนื่องจากเปิดเทอมวันแรกอ่ะอาจจะยังไม่ตื่น เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันสักนิดเพื่อให้ตื่นดีกว่าอ่าเกมนี้นะคะจะให้หนูเนี่ยดูรูปภาพดูเงา แล้วลองทายดูว่า เอ๊ะภาพนี้เนี่ยมันคือรูปอะไรอ่ะทดสอบรูปแรกอ่ะหนูคิดว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย
อะไร
ร้องเพลง เต้น Put your hands up อ่ะโอเค เรามาดูเฉลยเฉลยกันดีกว่า อ่าเฉลยของเราก็คือทำไม ร้องเพลงเก่งมากมาภาพถัดไป ภาพนี้ลูกเขากำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ bye bye ทักทายเล่นตังทอนห้าบาทอาจจะโฆษณาสินค้าก็ได้ อ่ะ say hi มาดูเฉลยกันดีกว่า เฉลยของเราก็คือฟังเพลงคือเขาใส่หูฟังอยู่นั่นเองอ่าไม่เป็นไรมาภาพถัดไปกันดีกว่าอ่าภาพนี้ภาพนี้กังฟูอาจเป็นไปได้กังฟูฝั่งนู้นคืออะไรโยคะแอโรบิกเต้นอ่าโอเคเก่งมากทุกคนมาดูเฉลยกันดีกว่าอ่าก็คือการรำไทยเก๊กนั่นเอง พลังภายในใช่ไหมลูกอ่าโอเคเก่งมากมา
โอเค จากภาพที่หนูเห็นมาเนี่ยสามภาพแล้วคิดว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะ
อาชีพ
อาชีพหรือเปล่า
สิ่งที่อยากท
สิ่งที่อยากทำสิ่งที่ชอบอ่ะสิ่งที่ชอบทำเนี่ย เวลาว่างๆเนี่ยเราเรียกมันว่าอะไรสิ่งที่เราชอบทำเวลาว่างงานอดิเรกอ่ะวันนี้นะคะ บทเรียนแรกที่เราจะเรียนนั่นก็คือ你的爱好是什么อ่ะในประโยคนี้หนูจำคำไหนได้บ้างเคยเรียนคำไหนได้บ้าง
ำ
อ้ายอ้ายอ่ะ你什么
ข่าวข่าว
how อ่ะโอเคแล้วคิดว่าจะแปลว่าอะไรเลย เมื่อกี้เมื่อกี้มีคำว่าอะไร งานอะไร งานอดิเรกอ่ะใบ้ก่อนคำว่าไอ้ห้าวแปลว่างานอดิเรกอ่ะวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับงานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเรียนคำศัพท์กันก่อนเลย
มาเรามาดู part 生词กันเลยดีกว่า生词มาดูคำแรกกันเลยคำนี้ เห็นไหมคำว่า 爱好เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วแปลว่าอะไรลูก
งาน
อดิเรกอ่ะ跟我跟老师读爱好
爱好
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 อ่างานอดิเรกจดนะคะทุกคนเพราะว่าเรามีกิจกรรมท้ายคาบกันด้วยอ่าเก่งมาก มาคำต่อไป จดเสร็จแล้วนะคะคำต่อไปอ่านว่า是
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 แปลว่า
เป็นคือ
อ่าเป็นคือ
แล้วตัว N กับตัว V ต้องจดไหมคะ
จดค่ะ ตัว N ตัวนี้ก็คือ นามนั่นเอง ส่วนตัว V ตัวนี้ก็คืออะไร verb ที่แปลว่าอะไร
กริยา
เก่งมาก
ไม่อยากถาม
ใจเย็นใจเย็น
มา คำต่อไปคำต่อไปลูกอ่าคำนี้อ่านว่า唱歌
唱歌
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 แปลว่า ร้องเพลงอ่ะ唱ตัวนี้คือการร้องเกอก็คือเพลงนั่นเองอ่ะเขียนยากไหมจ๊ะลูก
ยากค่ะ
ใครชอบร้องเพลงบ้างอ่าเพื่อนหนูชอบร้องใช่ไหม
ชอบร้อง
แต่ว่าชอบร้องโอเค
พอดีว่าหนูชอบไหมไทยอะค่ะ หนูชอบที่มันมีดาบอะค่ะ
โอเคมา
รู้จักไหมคะไหมไทย
เราซื้อแบบไม่ค่อยรู้จักอะไรอ่ะ โอเคมาอ่ะ下雨อ่า下雨อ่า拍手อ่าถือว่าทุกคนยังมีสมาธิอยู่อ่ะคำต่อไปคำนี้อ่านว่า看书
看书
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 แปลว่าอ่านหนังสืออ่า看แปลว่าดูหรือมองนั่นเองชูในที่นี้ก็คือหนังสือคำนี้ก็เลยแปลว่าอ่านหนังสือนะเก่งมากจดนะคะ จดทันไหมข้างหลังทันนะคำต่อไปคำต่อไปแล้วนะคำนี้อ่านว่า看电影
看电影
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 แปลว่าดูภาพยนตร์ ดูภาพยนตร์ข้ามเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าแปลว่าอะไรนะลูก
ดู
ดูหรือมองอ่ะเตี้ยนหญิงตัวนี้ก็คือภาพยนตร์นั่นเอง ดูภาพยนตร์
มาตัวยากเนี่ย
ไม่เป็นไรพวกเราเก่งอยู่แล้ว
สวยด้วยไหมคะคือ
อ่ะคำต่อไปเนี่ยทันไหมทันไหม
ยังเขียนไม่เสร็จ
เขียนไม่เสร็จอ่ะกลับให้หน่อย
ทำไมต้องเขียนช้าอย่างนี้
สามสองหนึ่งหมดเวลาโอเคมาคำต่อไปจ้ะลูกคำนี้อ่านว่า听音乐
听音乐
อ่า大声一点听音乐
听音乐
อ่าแปลว่าลูก
ฟัง
ฟังเพลง听เนี่ย听ตัวแรกนี่คือการฟัง音乐ก็คือทำไมเพลงหรือการฟังเพลงใครชอบฟังเพลงบ้างเวลาอยู่บ้านอ๋อมีเพลงอะไรแบบชอบที่สุดไหม
ดาวแม่เพิ่นต้องลา
ฝั่งนี้ล่ะฝั่งนี้ชอบเพลงอะไร
วิ่งวิ่ง
Baby เออ Skibidi Toilet
ไม่ค่อยไม่จะได้เล่นเลยอะ
โอเค下雨เก่งมากมาคำต่อไปลูกจดหรือยังเมื่อกี้
จดแล้ว
ค่ะคำนี้อ่านว่าช่างหวา
ช่างหวา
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 แปลว่าเล่นอินเทอร์เน็ตอ่าอยู่บ้านใครเล่นอินเทอร์เน็ตบ้างโอ้เล่นบ่อยไหมเล่นนานไหม
ทุกวัน
คุณพ่อคุณแม่ว่าไหมเนี่ยฮะ everyday เลยวันละกี่ชั่วโมงคะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหยี่สิบสี่ชั่วโมง
เท่าที่สายตาจะไหวเลยค่ะ
โอเคไม่เป็นไรอ่ะจดเสร็จแล้วใช่ไหมคะข้างหลังข้างหลังคุยกันจดเสร็จแล้วใช่ไหมคะโอเคเก่งมากมาคำต่อไปค่ะคุณครูคำนี้อ่านว่า打篮球
打篮球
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 แปลว่าเล่นบาสเกตบอลอ่ะ打ตัวนี้คือการตีเนาะเวลาเราเล่นบาสเกตบอลเราก็ต้องทำไมตีลูกบอลนั่นเองอ่ะ打篮球แปลว่าเล่นบาสเกตบอลอ่ะจดค่อนข้างเขียนยากหน่อยนะลูก
ขีดเยอะเลยค่ะ
อ่า
เยอะมากเลยค่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะนิดนิดหน่อยนิดหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคมาคำต่อไปคำนี้คำสุดท้ายละโอ้โหมา ตาหลานครูทดสอบความเป็นที่ของตัวเองทุกคนยังมีสมาธิอยู่เก่งมากโอเคอ่ะ下雨拍手下雨拍手เก่งมากอ่ะ打太极拳
打太极拳
แปลว่าการรำไทยเก๊กโอเคเก่งมากมีใครรำไทยเก๊กเป็นบ้างในนี้มีไหมมีไหมเก่งมากเลยทุกคนโอเคอ่ะจดไว้นะคะเพราะว่าเรามีกิจกรรมให้เล่นกันโอเค
เยอะค่ะเราจะมันยาวยาว
ให้เวลาให้เวลา
ให้เวลา
หนึ่งนาที
คุณพี่ให้เวลาสิบนาทีได้ไหมคะ
สิบนาทีเลยเหรอเดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นเกมกันนะ
ยากอะค่ะ
อ้าววันนี้มีเกมเยอะแยะมาให้เล่นเลยโอเค你们写好了吗
写好了
写好了อ่านทดสอบเมื่อกี้คำว่า 打篮球แปลว่าอะไรเลย
เล่น
บาสเกตบอล唱歌
ร้องเพลง
อ่านหนังสือ
看书
โอ้แม่นเป๊ะขนาดนี้ถ้าเกิดว่าขึ้นรูปมาเนี่ยตอบได้เลยไหม
ได้
ได้เลย
ค่ะ
อ่ะงั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนด้วยการที่เราจะให้รูปภาพมาสองรูปภาพ ในรูปนั้นเนี่ยจะมีหลายกิจกรรมอยู่ในนั้นเลย ให้เราเนี่ยดูว่ากิจกรรมไหนที่เหมือนกันในสองรูป feel จับผิดภาพ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยให้รีบยกมือแล้วก็พูดเลยว่า ภาพนั้นเนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรพูดเป็นภาษาจีนนะลูก เช่นเห็นคนเล่นบาสก็ต้องตะโกนคำว่า
打篮球
โอเคอ่ะไหนทดสอบภาพแรกไป
打
打篮球ว่า打篮球
เราจะทำบริษัทนาสั้นนะคะ
โอเคอ่ะ打篮球แปลว่าอะไรเนี่ยเขาทำอะไรอยู่
เล่นบาส
อ่ะเล่นบาสเกตบอลอ่ะรูปที่สองเริ่มโอ้ยตาดีนะเนี่ยเด็กสมัยนี้อ่ะลองดูความสามัคคีนะลูกอันนี้อ่ะหนึ่งสองสามไปอะไรอ่ะ ช่างหว่างนะคะ ช่างหว่างนั่นก็คือการ อ่ะไปกันต่อ เออ รูปถัดไปลูกรูปถัดไปอ่ะเพื่อนตาไว้ไม่เป็นไรเราช่วยกัน อ่าชิงอินเย่หูเก่งมากอ่ะเราเราสามัคคีกันนะคะ โอเค เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้สนุกไหม เดี๋ยวมีอีกหลายเกมให้เล่น ที่จะไปเรียน课文ของเราวันนี้หรือยัง
พอแล้ว
อ่า课文หรือว่าบทเรียนบทสนทนาของเราวันนี้นะคะ มีคนอยู่กี่คนเลย
สอง
สองคนนั่นก็คือ
อาหมี
และ
พี่น่า
อ่าคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะสองคนนี้อ่ะเรามาดูกันว่าวันนี้เขาจะคุยกันเรื่องอะไรอาหมิงพูดว่ายังไงอ่ะก็老师读你的爱好
你的爱好
是什么？
是什么？
你的爱好是什么？
你的爱好是什么？
อ่าคำเดียวกันกับชื่อบทเลยไหม
ใช่
ใช่เหมือนกันเลยอ่ะไหนลองแปลซิมีคำไหนที่เรารู้บ้างนะ
你的爱好是什么？
เตอะรู้หรือยังเคยเรียนไปแล้ว อ่ารู้คุยรู้ทุกคำเลยอ่ะเรามาดูกันคำว่าเตอะตัวนี้ ถ้าเราเจอเราจะแปลข้างหลังเตอะหรือข้างหน้าเตอะก่อนคะ อ่าข้างหลังเตอะคือคำว่าอะไรเอ่ย ไอเฮาแปลว่า อ่ะงานอดิเรกของนี่นี่คือคุณอ่ะงานอดิเรกของคุณ คือ อะไรอ่ะโอเค ประโยคแรกนะคะ จะแปลว่างานอดิเรกของคุณคืออะไรนั่นเองอ่ะจดลงไปด้วยค่ะ
เต็มหนังสือแล้วค่ะเรา
อ่า ตั้งใจเรียนก็จะได้เล่นเกม และในเกมเนี่ยแน่นอนว่ามีคะแนนอ่าโอเค อ่าเรารู้อยู่แล้วนะว่าการสะสมคะแนนของเราชื่อเนี่ยท้ายเทอมใครคะแนนมากสุดได้รางวัลนะคะอ่าโอเคเสร็จหรือยังเลย写好了吗？写好了โอเค อ่ะลีน่าบอกว่ายังไง跟老师读我的爱好
我的爱好
是看书
是看书，
你呢？
你呢？
我的爱好是看书
我的爱好是看书，
你呢？
你呢？
อ่ะเหมือนเดิมเลยเจอเติตัวนี้ไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ข้างหลังอ่ะข้างหลังคือคำว่า I have แปลว่างาน งานอดิเรกอ่ะงานอดิเรกของวอวอคือใคร วอคือฉันอ่ะงานอดิเรกของฉันคือ 看书แปลว่าอะไรนะ อ่านหนังสืออ่ะแล้ว你呢ล่ะ คุณล่ะอ่ะโอเค งานอดิเรกของฉันคืออ่านหนังสือ แล้วคุณล่ะโอเคนะอ่ะจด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 
อีกละ
写好了吗？写好了โอเคอ่าแล้วอาหมิงเขามีงานอดิเรกเป็นอะไรอ่ะไหนลองดูซิว่าจะอ่านเองได้ไหมเรียนมาหมดแล้วคำพวกนี้ อ่ะ一二三
我的爱好是唱歌。
เก่งมากอ่ะโอเค งานอดิเรกของฉันคือ
ร้องเพล
ร้อง เพลงอ่าหูเก่งมากๆเลยเด็กๆห้องนี้ขนาดเปิดเทอมวันแรกนะเนี่ยอ่ะโอเคเสียหายแล้ววะอ่ะจากประโยคทั้งหมดที่เราดูเนี่ย สังเกตเห็นไหมว่าคำถามเนี่ยเขาถามอะไร你的爱好是什么ถาม你ตอบอะไรลูกตอบวออ่ะงานอดิเรกของเธอคืออะไร แน่นอนว่ามี你ต้องตอบวอนะคะ แล้วเราจะใช้รูปแบบไหนล่ะในการตอบอ่ะถ้ามีคนถามหนูว่า你的爱好是什么งานอดิเรกของเธอคืออะไร เราจะสามารถบอกได้อย่างนี้我的爱好是แล้วตามด้วยงานอดิเรกของหนูที่หนูชอบเลยอ่าเข้าใจไหมเอ่ยไหนทดสอบ ขอถาม ไหนจ้องตาอะไรคะลูก
เราใช่ค่ะถ้าถาม你ก็คือตอบตัวเราเลยใช่ไหม
ใช่ถ้ามีคนถาม你ให้ตอบวออ่าโอเค
ถ้าเราจะถามคนอื่นเราก็ถาม你แต่ถ้าแต่ถ้ามีคนอื่นมาถามเราคือเราตอบ
你ใช่ วออ่าใช่เพราะว่าวอแปลว่าอะไรลูกฉันอ่าแล้ว你ล่ะคุณโอเคอ่ะเข้าใจนะ ไหนทดสอบซิไหนใครหลบตาเราชื่อโห
เห็นค่ะ
ขอสุ่ม
หัวหน้าห้องค่ะเดี๋ยวจะ
เด็กหญิงน้ำค่ะ โอเค你的爱好是什么
我的爱好是听音乐。
อ่าโอเคงานอดิเรกของน้ำคืออะไรคะอ่า听音乐หรือว่าฟังเพลงนั่นเองโอเค อีกสักคนดีกว่า ไหนดูซิไหนดูซิ
เขามีพิรุธ
อะไรนะได้ยินเสียงแว่วๆเมื่อกี้ เด็กหญิง เด็กหญิงบิวค่ะอ่าโอเค ให้ครูเปรี้ยวถามดีกว่า
โอเค
你的爱好是什么？
我的爱好是上网。
อ่างานอดิเรกของบิวคืออะไรลูกช่างว่างเล่นอินเทอร์เน็ตอ่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วขอสุ่มเป็นเด็กหญิง เอาละเอาละเด็กหญิงป้าจ่างของเราดีกว่า เด็กหญิงยิมเดี๋ยวจะให้หนูถามเพื่อนหนึ่งคนถามใครดีคะอ่าถามเพื่อนมิวอ่ะโอเคถามเลย你的
你的爱好是什么？
我的爱好是看书。
งานอดิเรกของมิวคือการชูโอเคอ่ะเป็นยังไงกันบ้างพอเข้าใจเนาะเข้าใจอ่ะวันนี้เนื้อหาที่จะเรียนหมดแล้วกิจกรรมนี้ค่ะกิจกรรม เอ็กซ์ โอ อ่ะเห็นตารางข้างๆนี้ไหมวันนี้เราจะเล่น เอ็กซ์ โอ กันแต่เป็นแบบทีมแบ่งครึ่งตรงนี้เลยเนาะอ่ะฝั่งนี้ทีมหนึ่งนะคะลูกแล้วก็ฝั่งนี้ทีมสองอ่ะเราจะเล่นยังไงกัน กิจกรรม เอ็กซ์ โอ ของเราซื้อคือ ให้พวกหนูเนี่ยตั้งใจฟังคำถาม เดี๋ยวเราชื่อเปรี้ยวเนี่ยจะถามคำถาม เช่น ชื่อแปลว่าอะไรอ่าคนที่ได้รับกระดาษนะคะ ต้องเป็นคนที่เขียนคำตอบ ช่วยกันนะทั้งกลุ่มนะ ทุกคนต้องได้เขียนนะลูกอ่ะเขียนคำตอบลงไปจากนั้นแล้วเนี่ยรีบชูขึ้นมาเลยแล้วก็ยกมือเนาะแล้วก็รีบบอกว่าเสร็จแล้วพร้อมกับพูดคำตอบอันนั้นออกมานะคะลูกอ่ะเมื่อถูกนะคะ เด็กๆจะได้มีสิทธิ์ไปลง เอ็กซ์ โอ ก่อนบนกระดาน ทีมไหนชนะได้รับคะแนนพิเศษในคลาสโดโจไปเลยอ่ะพอ เข้าใจไหม
กี่คะแนนคะ
วันนี้ได้รับไปสามคะแนนเลยค่ะ
拍手，拍手，下雨，下雨 เก่งมากถือว่าทุกคนพร้อมแล้ว
นะคะ
มา อ่ะคนแรกของการเขียนของเราคือใครเอ่ย อ่าโอเค หลังจากนั้นเราก็จะส่งกระดาษต่อๆไปให้เพื่อนคนอื่นเขียนต่อนะลูกแต่จริงๆก็ครูก็แจกให้หมดแล้วแหละอ่ะโอเคมา โจทย์แรกของเราครูจะให้
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
อ่าโจทย์แรกของเรานะฟังนะครูจะให้เราเขียนภาษาไทยครูง่ายไหมดูง่ายไหมครูจะพูดภาษาจีนอ่าโอเคคำแรกจ้ะลูกตั้งใจฟัง
จิตเย็น
打太极拳 เอา โอเค拍手拍手โอเคมาทีมหนึ่งเขียนขึ้นมาแล้วคำว่า 打太极拳คือ อ่าลำไทยเก๊กเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองมาทีมที่หนึ่งมา เอ็กโอ
ด้วยคุณนอนเลยค่ะ Yes.
โอเคเก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยมาคำต่อไปลูกคำต่อไปอ่ะ下雨下雨โอเคคำต่อไปคำนี้
มีเขียนภาษาอะไรคะ
ให้เขียนเป็นภาษาไทยเหมือนเดิม ภาษาไทยอยู่ครูพูดภาษาจีนเราเขียนเป็นภาษาไทย 看电影ภาษาไทยครับลูกเขียนได้ เอาโอเคมาทีม ทีมที่สองทีมที่สอง ทีมที่สองอ่ะ看电影
โอเคอ่ะตั้งใจฟังเราชื่อค่ะ
看电影แปลว่าอะไรลูก ดูภาพยนตร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองมาทีมที่สองมาใส่โอให้ครูเลย
เอาตรงไหนเพื่อนเอามาบนซ้ายบนซ้ายได้ได้ได้
โอนะจ๊ะลูกโอเคเก่งมากโอเคเก่ง เล่นอินเทอร์เน็ตภาษาจีนเขียนว่า
ว่าช่องว่างช่องว่างช่องว่าง
โอ้โอเคเสี่ยหยี โอเคเมื่อกี้ครูเห็นว่าเรายกพร้อมกันเลย ยกพร้อมกันเลยให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนมาครูให้เป่ายิงฉุบมาเลย一二三四五六七八九อ่ะ
ไปไปข้างหน้าไปข้างหน้า สีแห่งศักดิ์ศรีของทีม
จูจูจู
石头剪刀布
โอเคอ่ะเช็คคำตอบกันใหม่ดีกว่าใจเย็นลูก
拍手 เก่งมากทุกคน
อ่ะโอเค เราได้ผู้ชนะกันแล้ว เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมเอ่ย อ่ะเดี๋ยวท้ายคาบเนาะทีมผู้ชนะอย่าลืมมาแจ้ง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะบวกคะแนนให้นะคะ โอเค ก่อนที่จะเลิกเรียนวันนี้ขอถามก่อน วันนี้เรียนไปทั้งหมดกี่คำเลย
เจ็ด
เก้าคำนะคะอันไหนมีคำว่าอะไรบ้าง แปลว่าอะไรลูก 爱好 เอางี้ดีกว่า 如果老师说汉语，你们说泰语；如果老师说泰语，你们说汉语。โอเคไหมเข้าใจไหมเอ่ยถ้า老师พูดจีนหนูพูด ถ้า老师พูดไทยหนูพูด จีนโอเคอ่ะลองดูงานอดิเรก 是
เป็นคือ
上网
เล่นอินเทอร์เน็ต
看电影
ดูภาพยนตร์
อ่านหนังสือ
看
ฟังเพลง
听音乐
唱歌
ร้องเพลง
โอ้ยจำได้หมดเลยไอ้สองคำเอาให้ครบเลยตา ไทยจีเฉียนแล้วมีตาอะไรอีก เออ่าเก่งมาก แล้วถ้าเกิดว่าหนูอยากรู้งานอดิเรกของใครเนี่ยหนูต้องถามเขาว่ายังไงลูก
你的爱好是什么？
แล้วถ้าจะตอบล่ะ
我的爱好是
เก่งมากเลยหูยเข้าใจขนาดนี้งั้นวันนี้ ไม่มีการบ้าน โอเคอ่ะหมดเวลาพอดีเลย班长下课
大家起立。谢谢老师，老师再见。
再见ค่ะ。